เคยตกหลุมรักใคร คบกับใคร แล้วเปิดเผยสถานะไม่ได้ไหมคะ อาจจะด้วยเหตุผลบางอย่าง หรือเหตุผลส่วนตัว หรือเพราะเพื่อนของเราทั้งสองคนนั้นไม่ถูกกัน ใช่ค่ะ เรื่องราวที่ขนมนำมาเล่าในวันนี้ นอกจากจะเป็นความรักที่ไม่ง่ายแล้ว ยังแฝงด้วยความแซ่บสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง K ทู PLUTO อยู่กับขนมและการรีวิวนิยายยูริ หรือว่าหญิงรักหญิงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่ หก แล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ขนมในทุกช่องทางเลยนะคะ ถ้าหากใครที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรก แล้วรู้สึกชื่นชอบ ขนมก็รบกวนฝากกดติดตามช่อง K ทู PLUTO ด้วยนะคะวันนี้เราก็ยังอยู่กับนิยายยูริที่เปิดเรื่องแบบร้อนๆแซ่บๆต้อนรับฤดูร้อนบ้านเราอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องสั้นที่ตอนแรกขนมลังเลว่าจะเล่าให้ทุกคนฟังยังไงดีนะคะ เพราะว่าเอ่อค่อนข้างที่จะ เอาเป็นว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แม้จะออกมานานแล้วค่ะ น่าจะช่วงปี สองพันสิบห้า นะคะ ตอนนั้นขนมก็ยังเด็กอยู่เลยค่ะ แต่ก็จำเรื่องราวแล้วก็ประทับใจกับเนื้อเรื่องที่มากกว่า NC นะคะ พอช่วงเรียนมหาลัยเนี่ยก็คิดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ ตอนที่กำลังแข่งกีฬาดูเชียร์ลีดเดอร์นะคะ แม้ NC เรื่องนี้เนี่ยจะขึ้นชื่อว่าแซ่บมากๆ คือดีงามมากอ่ะ มีให้เราอ่านแบบฉ่ำอกฉ่ำใจเลยก็ว่าได้นะคะ ใครที่มองหานิยายเรื่องสั้นที่มี NC แซ่บๆให้ชื่นใจแบบนี้เนี่ย ขนมขอบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องที่ขนมได้เกริ่นนำมานะคะ ก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ Our Love นะคะ เขียนโดยคุณขวัญหรือว่า Larn นั่นเอง เล่มนี้ขนมสั่งพรีออเดอร์จากเพจสะพานเมื่อประมาณต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ได้รับของเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นเรื่องสั้นในความทรงจำที่อยากเก็บสะสมนะตอนแกะมาเนี่ยก็คิดว่าจะเอาเก็บขึ้นชั้นเลยนะคะ แต่ไหนๆก็สั่งมาแล้วก็เลยหยิบมาเล่ามารีวิวให้ทุกคนได้รับชมดีกว่า ขออนุญาตแกะซีลก่อนนะคะ แกะยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ด้วยความที่เล่มนี้เป็นเรื่องสั้นนะคะ ตัวเล่มก็จะไม่ได้หนามากเท่าไหร่นะคะ ปกติเนี่ยขนมจะใส่ปกใสแล้วก็เก็บในซองซิปไว้อย่างที่เห็นนะคะป้องกันไม่ให้ฝุ่นเกาะหรือว่าทำให้หนังสือของเราเนี่ยเสื่อม บางทีก็เป็นจุดๆนะคะ หรือว่าเป็นเชื้อรา ใครที่อยากรักษาหนังสือของเราไว้นานๆ ก็นำเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ตัวเล่มก็บางๆนะคะ คืออ่านวันเดียวก็จบแล้วค่ะ ดูปกก่อนนะคะ เล่มนี้เนี่ยปกสวยแบบแซ่บๆเลยนะ คือมีความเซ็กซี่ทั้งแววตาแล้วก็ท่าทางนะ ด้านในเล่มเนี่ยก่อนจะไปถึงเนื้อเรื่องนะคะ ไรเตอร์ได้บอกไว้ว่า ตอนที่เขียนเนี่ยไม่ได้คิดรายละเอียดอะไรมาก แค่หยิบเอาความประทับใจจากกิจกรรมที่เข้าร่วมมารวมกัน ด้านหลังปกนะคะ เรื่องราวระหว่างปมินตาและมิลิน ดาวมหาวิทยาลัยกับประธานกลุ่มลีด ที่ดูเหมือนไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นัก เขม่นกันจนแทบท้าตบท้าตีกัน เพราะดาวคณะปฏิเสธคำเชิญชวนไปเป็นลีด แต่พอเรื่องราวหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จนแทบไม่ทันตั้งตัว มารู้ตัวอีกทีก็เป็นตอนที่ปมินตาถูกมิลินโยกเรือนร่างเข้าใส่ ก่อนกระชับครวญครางอยู่บนเตียงซะแล้ว ดูสิคะว่าแค่คำโปรยเนี่ยก็แซ่บแค่ไหนนะ <laughs> เอาเป็นว่าขนมเนี่ยจะเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ มิลินและปมินตา ต่อไปนี้ขนมจะเรียกทั้งสองคนว่าลินกับไอซ์นะคะ ทั้งคู่กำลังมีความสุขกันอยู่ในห้องในช่วงเช้าของวัน แม้ว่าจะทำให้เธอไปเข้าเรียนสายก็ตาม ไอซ์เธอเป็นดาวคณะทันตแพทย์ นักกิจกรรมตัวยงของมหาลัย แถมยังเป็นหน้าเป็นตาให้คณะอีกด้วย ส่วนลิน เธอได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์ ซึ่งมีบุคลิกเป็นสาวเปรี้ยว จากกิจกรรมในช่วงเช้า ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมาเข้าเรียนสายตามระเบียบ เลยไปกว่าสิบนาทีแล้ว ซึ่งปกติไอซ์เนี่ยไม่เคยมาเรียนสายเลย จะมาก่อนด้วยซ้ำ ทำให้ทุกคนมองด้วยความสงสัย ตามมาด้วยลินที่มาทีหลังนะคะ ทั้งสองส่งยิ้มให้กัน เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนของไอซ์เห็นพอดี จึงคิดไปว่ากลุ่มของลินเนี่ยกำลังจะหาเรื่อง ไอซ์เลยปฏิเสธแทน คงไม่มีอะไรหรอก ความรักของทั้งสองคนคงจะง่ายและเปิดเผยมากกว่านี้ ถ้าไม่คิดว่ามีเรื่องที่กลุ่มเพื่อนเคยบาดหมางกันในอดีต และไอซ์เองก็ต้องรักษาภาพพจน์ของดาวคณะ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ไอซ์ได้ถูกเชิญให้ไปร่วมเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ แต่เธอปฏิเสธไป ซึ่งมันทำให้ลินและกลุ่มเพื่อนเนี่ยเสียหน้าเป็นอย่างมาก เป็นสาเหตุที่ทำให้กลุ่มของทั้งสองคนไม่ถูกกันเท่าไหร่นัก มีเรื่องให้ท้าให้ตบตีกันตลอด ในช่วงนี้ไอซ์กับลินต้องห่างกันด้วยเหตุผลบางอย่างค่ะ ลินเนี่ยก็ต้องไปซ้อมลีดทำให้กลับดึกๆเสมอ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเลือกที่จะนอนหอของตัวเองดีกว่า ไปรบกวนช่วงเวลาพักผ่อนของคนรัก ซึ่งในระยะห่างนี้ก็มีข่าวลือหนาหูว่า พี่อาร์ตคณะวิศวะตามจีบลินอยู่ คอยไปรับไปส่งกันหน้าหอทุกวัน ทำให้ไอซ์เริ่มรู้สึกร้อนใจว่าเรื่องนั้นจริงแค่ไหน ตัวลินเองก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือตีตัวออกห่างด้วย ซ้ำยังดูท่าทางสนิทสนมกันเกินเพื่อน หรือมากกว่าคนที่เคยมาจีบเสียด้วยซ้ำ ทั้งที่ทั้งสองคนยังคบกันอยู่แท้ๆ ไอซ์เกิดอาการหึงจนทำให้อารมณ์เธอแปรปรวนบ่อยๆ เมื่อมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันสองคน ความหึงหวงทำให้เธอเผลอทำรุนแรงกับลิน จนตัวเองแทบจะร้องไห้ตามไปด้วย ลินจึงบอกกับไอซ์ว่า ลินรักไอซ์แค่คนเดียว ไม่ได้คบกับพี่อาร์ตด้วย แต่ถ้าบอกว่ามีแฟนแล้ว คงจะเรื่องยาวให้สาวไปถึงตัวไอซ์แน่ๆ ความรักครั้งนี้มันไม่ง่ายเลย ขนมเนี่ยขอเล่าเรื่อง Our Love ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้คนที่กำลังลังเลจะซื้อหรือไม่ซื้อเรื่องนี้ดีเนี่ย ได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถ้าเป็น อีบุ๊ก ราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อกับเพจสะพานหรือว่าค้นหาชื่อเรื่องในเว็บได้เลยค่ะ ขนมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์และเพจสะพานไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ถ้าหากใครอยากได้เป็นรูปเล่มแบบนี้เนี่ย ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย ของส่งไวด้วยแหละ แถมสะพานยังมีร้านค้าใน Shopee ด้วยนะคะ จะชำระเงินปลายทางก็ได้ ง่ายแล้วก็สะดวกตามความถนัดของเราเลยค่ะ ถ้าหากใครเคยอ่านหรือว่าชอบเรื่องนี้นะคะ ก็คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะ วันนี้เนี่ยขนมขอลาไปก่อน ขอให้คุณสนุกกับนิยายที่อ่าน สวัสดีค่ะ